ก็เลขเจ้าของฝันตอนนี้หรือว่ามันเลขว่าจะหันจากนี้คือคือคือก็สืบแต่ว่าเลขน้ำมนต์นี่ก็ ก็ทำสถิติมาแล้วคือเก้างวดซ้อน
ครับ
เออท่านั้นงวดมันก็สิมีเขามีหลุดบ้างเป็นธรรมดาหลาย
ครับ
เจริญพรเจริญพร มื้อนี้มาพบกัน
ครับผม
หลังจากที่หลังแล้วสงกรานต์แล้ว
ครับ
มาพบพ้อกัน มาพบพ้อกัน หลังจากที่งวดที่แล้วก็ เป็น เจสุย
เจสุย
เจสุยไปแต่สุยก็สุยบ่สุยหลายสุยหน่อยซ้ำ
อืม
อืมแต้มเดียวเลยล่ะปู่
แต้มเดียวแต้มเดียวทั้งสองโตหมุนล่างเจ้าเปล่าเจ้าเปล่า
เนาะ เสียดาย
นั่นแหละมื้อนี้ก็ ดีเนี่ยที่มื้อนี้ที่ช่องได้เดินทางมา
ครับผม
เพราะว่ามื้อแลงสิได้เดินทางไป กรุงเทพมหานครไป
อืม
ฝากดวงเอาดวงลูกศิษย์ลูกหา อ่าไปฝากอยู่วัดพระแก้วที่ไปไหว้พระแก้วมรกต
โอ
ป
้
อยู่สนามหลวงมื้ออื่น
าด
ครับ
ฝากดวงนี่ฝากแนวใดกับปู่ก็เป็นแต่อยากฝากนำแท้
มื้ออื่น ฝาก แผ่นทองแผ่นทองฝากไปแล้วได้เขียนเขียนไว้แล้วอันนี้
โอ
อา
้
เออสีน้ำสีน้ำลงไปพุ่นเป็นบางส่วน
ค่ะ
ลงไปพุ่นเป็นบางส่วนนะกะ
เอฟ ซี สิบ่อยากฝากนำบ่น้อปู่บาดนี้
<laughs> ฝาก มันบ่ได้แล้วเพราะว่าบ่เบิดแผ่นทองแล้ว
เบิดแล้วบ่จ้า
เบิดเบิดแผ่นทองแล้วอันไปไหว้พระแก้วไปขอพรให้ลูกศิษย์ลูกหาละ
<laughs> ครับผม
ขอพรลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็ บอกบุญบอกข่าววันที่ยี่สิบหก พฤษภาพฤษภาคมนี่เนาะยี่สิบหกพฤษภานี่ก็สิอาบน้ำมนต์กลางปี วันที่ยี่สิบหกพฤษภา
ยี่สิบหก พฤษภา
ยี่สิบหกพฤษภานี้
ครับผมเดือนนี้นะครับเนาะ
หลัก ของของเดือนนี้บอกว่าหันวันที่ห้าห้าพฤษภาอาบแล้ว
ครับ ครับ โอ้ อาบแล้วเหรอครับ
เออบัดนี้มันเป็นวันที่ยี่สิบหกบัดนี้เพราะว่ามันเข้าสู่เดือนหกเป็นเป็นกลางปีได้บัดนี้ เป็นกลางปีฉะนั้นแล้วก็เชิญชวน ลูกศิษย์ลูกหาผู้ใด ดวงบ่ดีเคราะห์บ่ดีอ่ากินบ่แสบนอนบ่หลับ อ่านอนเจ็บเป็นเอ็นอุ่นอ่าสิเข้ากลางปีแล้ว ดวงยังบ่ขึ้นยังบ่กระเตื้องกะ เรียนเชิญเจริญพรมาอาบน้ำมนต์ได้ในวันที่ยี่สิบหกพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้อันนั้นก็ฝากบอกบุญบอกงานบอกโยมผู้ใดสิอาบก็มาหรือว่าผู้อยู่ทางไกลทางไกลอยากได้น้ำมนต์ไปทางวัดก็ส่งให้ส่งไปให้หลายเจ้าแล้วเด้เออนี่นี่กำลังสิแพ็คส่งให้
อืม
อ่ากำลังสิแพ็คส่งให้ก็ส่งให้มื้อนี้ก็ส่งส่งให้ฉะนั้นผู้ใดอยากได้ก็ติดต่อ ผ่านผ่านอาจารย์เลย
ครับผม
อ่าแล้วก็มื้อนี้มื้อนี้ช่องมากก็ถือว่าเป็นโอกาสดีเพราะว่า เฮ็ดไว้เมื่อวานนี้
ครับ
เฮ็ดไว้เมื่อวานนี้
อืมเพิ่งทำเมื่อวานเลยเหรอครับอาจารย์ครับ
เฮ็ด เพิ่งเฮ็ดเมื่อวานนี้เลขน้ำมนต์ท่านให้เบิ่งเลขน้ำมนต์ซะก่อน
ครับ
จังเบิ่งเลขเทวดาจังเบิ่งเลขเทวดาแต่ก็บอกก่อนว่า มันเป็นเพียงแนวทางมักตัวใดซื้อตัวนั้นอยู่ในใจเจ้าของนะ
ครับ
เอ่อมักตัวใดซื้อตัวนั้นตัวใดเจ้าของมักก็ซื้อบ่มักก็ก็ผ่านเออมันอาจารย์บ่แม่นผู้บอกสิได้ได้รู้ไปเด้เออฉะนั้นเป็นเพียงแค่แนวทางเออเฮากะ
ครับ ครับ
แนวของบ่มีหากเนาะ
แม่นครับอาจารย์ครับ
เออของบ่มีหากฉะนั้นแล้วมันสิออกตัวใดกะ คันเฮามีดวงเฮามีโชคเฮาก็ถือคันเฮาบ่มีดวงเฮ็ดจังใดมันก็บ่ถือ
ครับ
ฉะนั้นถือว่าเป็นแนวทางบางคนก็ว่าบอกตัวตรงๆสามตัวจริงๆเนี่ยโอ้ยบ่ได้สิไปบอกถึงแต่อาจารย์หนังสือบ่ถือ อืม
<laughs>
ฉะนั้นแล้วเป็นเพียงแนวทางเฮาอยากเบิ่งเป็นแนวทางไว้โอ้บางเขาก็เลขเจ้าของฝันตอนนี้หรือว่ามันเลขว่าจะหันจากนี้คือคือคือก็สืบแต่ว่าเลขน้ำมนต์นี่ก็ ก็ทำสถิติมาแล้วคือเก่างวดซ้อน
ครับ
เออฉะนั้นงูมันก็สิมีเขามีรุดบ้างเป็นธรรมดาหลายสำนักเขาก็มีเขามีรุดบ้างเป็นธรรมดาฉะนั้นก็ให้ศรัทธาญาติโยมเฮาได้
ค่ะ พิจารณาเนาะค่ะเนาะ
เบิ่งแล้วก็ได้พิจารณาเด้ออ้าวต่อไปจะได้เปิดขันน้ำมนต์
เปิดขันน้ำมนต์นะครับ
อ้าวเปิดสารไข่ฟง
<laughs> เปิดแล้วครับทีนี้ อืม
แบบ ตัวใดเนาะบัดนี้
ครับ
แล้วแต่เพิ่นสิหมุนไปจั่งซี้บ่จ้ะ
แมน ถ้าถ้า เออ ถ้าให้มักเนาะ
จ้ะ
ถ้าให้มัก เอา
แปดหนึ่งสามกับศูนย์สองเนี่ยแหละครับ
อืม
อืม อันนี้เป็นตัวเลขของพระอาจารย์มัก
แมน แต่เพิ่นสิไปทางใด แต่ว่าอยู่ในนี่เฮาจับเอาแปดหนึ่งสองแปดหนึ่งสามหรือว่าสิเป็นหนึ่งแปดสาม หนึ่งแปดสามศูนย์สองสามสอง
คือจับเอาในห้าตัวนี้นะครับ
แมน ศูนย์หนึ่ง ผู้ใดมักมักตัวใดเบิ่งเอา ว่าบ่เกินกัน ชอบตัวไหนดูเอาได้ แต่ว่าจับเอาอยู่ในนี่หาตัว
ครับ
เออ แต่ว่าคันเลขน้ำมนต์อยู่ในนี่หาตัวสมัครก็สิถือ แต่ที่จริงนั่น พระอาจารย์ใจจริงนะพระอาจารย์น่ะชอบชอบเลขน้ำมนต์นี่แหละแต่ชอบเป็นหนึ่งแปดสาม
หนึ่งแปดสาม
หนึ่งแปดสาม
อืม
แต่ในขันน้ำมนต์นี่แปดหนึ่งสาม
แปดหนึ่งสามเฮาเฮาสลับกันเอาซื้อหกประตู
ครับ อ
อืมื
ม
นี่คือเลขเลข
อันนี้ชอบส่วนตัวใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ชอบส่วนตัวชอบส่วนตัว อันนี้คือ
หนึ่งแปดสามใช่ไหมครับที่พระอาจารย์ชอบ
หนึ่ง หนึ่งแปดสาม
อืม
ศูนย์สอง
ศูนย์สองศูนย์สองก็สวยอยู่เนาะ
อืม
หรือว่าใครชอบห้าตัวนี้ไปจับใส่กันเอาก็ได้ใช่ไหมครับพระอาจารย์ครับ
ใช่ใช่ไปจับใส่กันเอาก็ได้
ครับภายในห้าตัวนี้นะครับ
อืม
อันนี้เป็นขันน้ำมนต์ใช่ไหมครับผม
แมน
วันนี้มีเลขเทวดาด้วยใช่ไหมครับ
มีเลขเทวดาด้วย
เอาเอารวมกันเลยเนาะพระอาจารย์เนาะ
อ่ารวมกันเพราะว่าอ่ามั่นมั่นบ่ไก่กัน
ครับ
เพราะว่าพระเมื่อคืนนี้เมื่อเมื่อเมื่อคืนนี้พระอาจารย์ฝันอยู่นิมิตอยู่
โอ้นิมิตว่ายังไงครับอาจารย์ครับ
แต่ว่าแต่นิมิตไม่ได้เป็นตัวเลขนะแต่นิมิตว่าเพราะว่าวันที่วันที่สิบเนี่ยทำบุญให้ทำบุญให้ยาย
ครับ ครับ
อ่าทำบุญให้ยายแล้วทีนี้ก็ อ่าทำบุญให้ยายแล้วเมื่อคืนฝันว่ามีพวกญาติพวกโยมพวกที่ตายไปแล้วเนี่ย
ครับ
จะมาเอาบุญ จะมาขอส่วนบุญด้วยพระอาจารย์ก็เลยบอกว่า
อืม
เออ สิมาขอเฮ็ดหยังข่อยเฮ็ดบุญนี่นี่จะว่าทุกข์แล้วก็เลยวางสี่
ครับ
เออแล้วนะพวกนั้นก็เลยบอกว่าโอ้ยเดี๋ยวงวดนี้อาจารย์ก็ถือเลขดอกไป ปะนะ
โอ้ วิญญาณมาขอส่วนบุญ
เออ เออ
โอ้
เดี๋ยว
อ้าวเป็นตาถือกค่ะบัดนี้
เดี๋ยวงวดนี้อาจารย์ก็ถือเลขดอกพะนะ
ใครใครพูดครับวิญญาณเหรอครับ
เรียกพวกทำมาขอส่วนบุญ
โอ้
เออก็เลยเอาถือก็ถือเด้อสนอก
ครับ
แต่ว่าเป็นเลขเป็นเลขที่ชอบ คือเป็นเป็นเลขที่ชอบแต่ว่าเลขเทวดากะอยู่ใกล้กันเพราะมันฝันใกล้เคียงกัน
ตัวใดแน่ค่ะ
ตัวนี้ในนี่นะอยู่ในขันน้ำมนต์นี่นะก็จะมีแปลกบ้างเป็นบางตัว
ครับ
นะ
เลขเทวดานี่คือเลขฝันใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
แมนแมนอ่านทางนี้ทางนี้
ครับเดี๋ยวผมจะเดินไปทางนู้นนะครับอาจารย์ ไปดูตัวเลขเทวดากันนะครับ ครับวันนี้มีทั้งเลขเทวดามีทั้ง เลขขันน้ำมนต์นะครับ เป็นเลขเทวดานะครับ
ใกล้ๆกัน
สามตัวมีทั้งสามตัวสองตัวเนาะพระอาจารย์เนาะ
มีทั้งสามตัวสองตัวครับ
กลับด้วยไหมครับพระอาจารย์ครับ
แล้วแล้วแต่ แล้วแต่คนชอบ
อืมคือที่ว่าวิญญาณมาขอส่วนบุญนี่เขาเขาบอกแนวทางไหมครับอาจารย์ครับ
เขาไม่ได้บอกแนวทางเขามีแต่บอกว่าวันงวดนี้อาจารย์จะถูกหวย
<laughs> เลขอ่าเทวดานี่พระอาจารย์ชอบส่วนตัวนี่ชอบตัวไหนครับผม
ส่วนตัวนี่ชอบ ส่วนตัวนี่มีแปดมีแปดสามกับแปดสอง
แปด
เออมีสามแปดกับสองแปด
อะ สามแปดกับสองแปดนะครับสามตัวแล้วครับอาจารย์ครับ
สามตัวชอบตัวนี้หนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งแปดสามนี่ตัวเดียวกับนี่เออ
โอ้ตัวเลขขันน้ำมนต์เลย อืมครับผมเอาที่ชอบเนาะพระอาจารย์เนาะ
เอาที่ชอบเอาที่ชอบเออ
ครับเอาที่ เอฟ ซี ถูกใจ เอฟ ซี นะครับ
เอา ถูกใจ เอฟ ซี ละมักตัวใดก็ซื้อแต่ว่างวดที่แล้วนี่เลขเทวดาวิ่งเข้า
วิ่งเข้าใช่ไหมครับ
บนล่าง
แล้วเจ็ดเจ็ดแปดหนึ่งนี่คืออะไรครับอาจารย์
เจ็ดแปดหนึ่งนี่เป็น เลขสามมันได้เกตมันตัวเดียวกันดิ
โอ้
เออ
พิจารณาเบิ่งนะคะเนาะ
ครับ เอา
ลองกัน
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
อืม
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับของพระอาจารย์นะครับเนาะพระอาจารย์วัดไอ้ไข่นะครับ ผมวัดศรีทรงธรรมบ้านหนองก้านะครับอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะครับเป็นอ่าเป็นเลขนิมิตฝันแล้วก็เป็นเลขขันน้ำมนต์นะครับ เอฟ ซี ครับเป็นอ่าตัวเลขมงคลนะครับเนาะครับงวดที่แล้วก็หลุดนะครับ ผมงวดนี้ไม่เป็นไรเอาใหม่นะครับ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับผมนะครับทางช่องก็ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะเราก็ไม่รู้ว่าตัวเลขจะเข้าหรือจะหลุดนะครับ เอฟ ซี ก็เป็นการวิเคราะห์แนวทางตัวเลขฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านนะครับเผื่อถูกใจนะฮะเผื่อความฝันของพ่อแม่พี่น้องทางบ้านตรงกับเลขพระอาจารย์นะครับยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ